เอาละค่ะต่อกันที่เรื่องราวของ
ค่ะ
Insight กองทัพค่ะ เช้านี้นะคะ เป็นเรื่องราวการรวมกลุ่มของเด็กๆ และเยาวชนค่ะทั้งในเมืองแล้วก็ชนบทเขาบอกว่ารวมตัวกันเพื่อที่จะช่วยในการอนุรักษ์ทรัพยากรป่าไม้และสิ่งแวดล้อม
อืมน่าสนใจค่ะ ค่ะ อืม
โดยการร่วมมือสนับสนุนกับสำนักงานพัฒนาภาค ห้า หน่วยบัญชาการทหารพัฒนากองบัญชาการกองทัพไทยค่ะ
ค่ะ
การส่งเสริมและปลูกฝังเยาวชนมีจิตสำนึกเรื่องการอนุรักษ์ทรัพยากรป่าไม้และสิ่งแวดล้อมเกิดจากการสนับสนุนของหน่วยสำนักงานภาคห้าหน่วยบัญชาการทหารพัฒนาโดยได้นำเอากลุ่มผู้นำชุมชนเพื่อสันติภาพของกองบัญชาการกองทัพไทยรุ่นที่ห้าประจำปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด เข้าร่วมทำกิจกรรมกับเด็กๆนักเรียนที่โรงเรียนบ้านหนองนกเขียนสามัคคีตำบลภูหลวงอำเภอปักธงชัยจังหวัดนครราชสีมาโดยมีวัตถุประสงค์เพื่อที่จะช่วยการอนุรักษ์ทรัพยากรป่าไม้และสิ่งแวดล้อมให้ยั่งยืนต่อไป กิจกรรมที่เห็นอยู่นี้นะครับเป็นเยาวชนรุ่นพี่นะครับที่จะพยายามปลูกฝังให้กับเยาวชนตัวเล็กๆในรุ่นต่อไปให้รู้จักการรักธรรมชาติครับโดยการนำกิจกรรมมาเป็นตัวเชื่อมโยงสู่รุ่นน้องให้มีวิสัยทัศน์ในการที่จะพัฒนาให้เกิดมุมมองแนวความคิดในการรักหวงแหนธรรมชาติในพื้นที่ครับ นับเป็นโอกาสของกลุ่มผู้นำเยาวชนเพื่อสันติภาพกองบัญชาการกองทัพไทยที่ส่วนใหญ่จะเป็นเยาวชนในเมืองที่จะได้เรียนรู้วิธีการฟื้นฟูป่าไม้ของเยาวชนนอกเมืองที่เป็นเด็กนักเรียนโรงเรียนบ้านนกเขียนสามัคคีตำบลภูหลวง ในขณะที่เด็กนักเรียนโรงเรียนบ้านนกเขียนสามัคคีซึ่งส่วนใหญ่ก็จะเป็นเยาวชนนอกเมืองก็จะได้มีโอกาสร่วมเรียนรู้และแลกเปลี่ยนแนวความคิดวิธีการฟื้นฟูป่าจากรุ่นพี่ๆของกลุ่มเยาวชนเพื่อสันติภาพกองบัญชาการกองทัพไทยด้วย โดยทั้งสองกลุ่มต่างก็มีเป้าหมายเดียวกันถึงแม้ว่าจะเป็นเยาวชนที่อยู่ในวัยเรียนก็ตามแต่ก็มีความตั้งใจที่จะสานฝันเพื่อให้เกิดการตื่นตัวในการอนุรักษ์ทรัพยากรธรรมชาติโดยกิจกรรมที่เห็นอยู่นี้นะครับเป็นส่วนหนึ่งที่จะหล่อหลอมพฤติกรรมให้ลุกขึ้นมาฟื้นฟูบ้านเกิดของตนเองให้กลายเป็นพื้นที่ป่าสีเขียว
คำว่าอนุรักษ์สิ่งแวดล้อมใช่ว่าจะเป็นการ ช่วยกันปลูกต้นไม้แต่ยังมีวิธีการทดแทนพลังงานมากมายเช่นการลดละเลิกใช้พลังงานไฟฟ้าหรือว่าการเลิกใช้พลังงานไฟฟ้าก็ยิ่งดีนะครับ
ก็ขอเชิญชวนนะคะ เยาวชนทุกท่านนะคะ ทั้งประเทศไทยนะคะ มาช่วยกันปลูกต้นไม้นะคะ เพราะว่าต้นไม้ช่วยทุกอย่าง ไม่ว่าจะเป็นที่อยู่อาศัยช่วยอากาศนะคะ ก็มาจากต้นไม้ถ้าไม่มีต้นไม้ เราก็ไม่มีวันนี้ค่ะ
อยากให้เด็กๆและน้องๆนะคะปลูกจิตสำนึกว่าต้นไม้ในวันนี้นะคะ ถึงแม้ว่ามันจะเป็นต้นเล็ก แต่ถ้าเราช่วยกันตระหนักถึงความสำคัญ ต้นไม้เล็ก ๆ ในวันนี้ก็จะกลายเป็นต้นไม้ที่ใหญ่ในวันหน้า และนำพาซึ่งความอุดมสมบูรณ์ร่มเงาให้กับประเทศของเรานะคะ
ไม่ใช่เพียงแต่การเคลื่อนไหวของเด็กๆเท่านั้น การอนุรักษ์ป่าไม้จะเกิดขึ้นได้อย่างจริงจัง ชาวบ้านในชุมชนจะต้องเป็นหลักให้กับเด็กๆ ในการทำกิจกรรมการอนุรักษ์ทรัพยากรป่าไม้ให้คงอยู่ต่อไป โครงการพี่ให้น้องเติมเต็มสานฝัน เพื่อเยาวชนรักษาสันติภาพสิ่งแวดล้อมนะครับ เป็นหนึ่งในโครงการที่จะรณรงค์ให้เยาวชนที่เห็นอยู่นี้ครับ เติบโตในภายภาคหน้าให้รู้จักรักษาสิ่งแวดล้อมให้ยั่งยืนต่อไปไพบูลย์มาตาถ่ายภาพพงศิษฐ์วรรณวิจิตรรายงาน